ห้ากันยานี้ศิษย์ต่างยินดีกตัญญุตา น้อมคารวะสักการะบูชา สำนึกเมตตาหลวงพ่อปราณี แดดฝนหนาวร้อนร่างกายโหยอ่อนมิอาจขวางท่าน เดินหน้าธรรมะไม่หวั่นภัยพาน ใจยังสว่าง เสียงธรรมก้องกังวาน นำศิษย์พ้นภัย ข้าวน้ำข้าวหวานทุกคำได้ทานหลวงพ่อการุณ เปี่ยมด้วยเมตตาทุกคนอิ่มอุ่น ซาบซึ้งในคุณทุกวันมิจาง ชรามาเยือนคล่ำคล้าแล้วเรือนแรงล้าไม่ไหว สังขารร่วงโรยกอบโกยไปใหญ่มิช้าก็ตายเร่งฝึกดูตน วัดเขาหินตัดหลวงพ่อมิขัดใครอยากฝึกฝน ดูกายดูใจดีชั่วตัวตน โกรธโลภปะปนละเลิกก่อนตาย หลวงพ่อสั่งสอนอริยสัจความจริงแท้ชี้เหตุปัจจัยมีเห็นโทษเห็นคุณ อบรมศีลภาวนาพาใจผ่องบุญ นำจิตพ้นทุกข์สู่หนทางพระนิพพานเอ่ย ลูกศิษย์ขอน้อมกราบระลึกคุณ